เดือนของความรักมาถึงแล้ว ดาวของความรักก็เบ่งบาน ลัคนาใดจะได้รับความโชคดีจากดาวของความรักในเดือนกุมภาพันธ์กันบ้าง รับชมรับฟังกันครับ คู่ชีวิต คอยส่งเสริมกันทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นคู่คิดที่ปรึกษา ไฟในไม่นำออก ไฟนอกไม่นำเข้า โอวาทธรรมส่วนหนึ่งของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ลัคนาราศีเมถุนนะครับ หรือว่ามิถุนเนี่ยนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการงานนะ เดือนนี้นะครับก็เรียกเป็นเดือนของการประคองประคับประคองนะ เนื้องานต่างๆไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของกลุ่มพนักงานทั่วไปเนี่ยนะ ก็เรียกได้ว่า เหมือนอาจจะถูกหัวหน้างาน ถูกผู้หลักผู้ใหญ่กดดันนะยังเป็นเดือนที่จะต้องถูกแบบ ประเมินนะประเมินผลงานจับจ้อง จับมองนะในเรื่องของงานที่ผ่านมาอยู่นะครับ ว่า มันเป็นอย่างไรมันสำเร็จดีไหมนะครับ ก็ยังถือว่ายังผ่านได้อยู่นะเดือนนี้นะครับ แต่ว่าเนื้องานต่างๆของ ชาวเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าทำพอแค่ผ่านไปนะไม่ใช่หมายถึงว่าผมบอกให้ทำแค่พอผ่านไปนะเราก็ตั้งใจทำงานเต็มที่แหละ แต่ว่า ภาพลักษณ์นะมันออกมาว่า มันยังไม่ได้บริบูรณ์นัก มันยังไม่ได้สำเร็จดังที่ใจมุ่งหวัง หรือว่าหัวหน้างานมุ่งหวังเต็มที่เต็มกำลังมากนักนะ ก็เลยมองว่ายังเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งนะที่ยังผ่านได้อยู่นะ ยังไม่ใช่เดือนของเกิดวิกฤตต่างๆนานา แต่ก็แค่ ทำไปนะทำไปแบบให้พอถึงเป้า ให้พอถึงยอด นะครับ เท่านั้นเองนะ ถ้าจะรอเวลานะครับ ให้รุ่งรุ่งกว่านี้นะ ให้รุ่งเรืองกว่านี้ก็ต้องรอเวลาไปอีกช่วงจังหวะหน้านะ เดี๋ยวช่วงจังหวะดีๆของเราเนี่ยครับ จะเข้ามาผลงานก็จะโดดเด่นนะเตะตาทุกๆท่านไปนะครับ ในเรื่องของกลุ่มของงานบริหารก็เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มของงานบริหารเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ เหมือนบางทีไอเดียมันยังไม่เจิดจรัสมากนักนะครับ การจะทำอะไรมันยังไม่ได้เข้าฝักเข้าฟอร์มนะของผู้บริหารทั้งนั้นนะครับ ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นะจึงเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่ ยังอึดอัดอยู่นะในเรื่องของการที่จะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคิดไม่ได้ดั่งใจหวังนะครับ นี่นะครับ ถ้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั้นเดือนนี้ยังไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวต้องรอระยะเวลาไปอีกสักช่วงจังหวะหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวพอดาวดีๆเข้ามาเนี่ย ตัวเมถุนเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องนะดีๆเกิดขึ้นมากกว่าเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนะทรงๆไป ก็ขอแนะนำนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ควรเสริมดวงเสริมชะตาหน่อยนะครับเช่นทำบุญนะตักบาตรนะศีลสมาธิภาวนานะครับก็ควรทำเพิ่มนะเพื่อหนุนดวงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือว่าให้มันประคับประคองอ่ะให้มันผ่านไปได้นะในเดือนนี้ แล้วก็ขอพรนะครับไหว้พระขอพรเทพใส่ถึงเอี้ยก็ได้นะครับเทพเจ้าแห่งการเงินเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เพื่อหนุนนำนะ ชะตาท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะเพื่อหนุนนำชะตาให้เรื่องของการเงินให้เรื่องของการงานนะมันดีขึ้นนะมันประคับประคองให้ผ่านไปได้นั่นเองนะครับ การเงินนะครับการเงินต่างๆเนี่ยก็มองว่า เป็นเดือนที่ยังคงมีรายจ่ายอยู่นะ รายจ่ายอย่างเช่น เรื่องไม่คาดคิดนะรายจ่ายจากเรื่องที่เราลืมไปแล้วนะอย่างเช่น ประกันชีวิตเนี่ยนะประกัน จะต้องต่อสัญญานะลืมไปแล้วไง พอทำไปนานแล้วลืมพอมาถึงเดือนนี้นะประกันชีวิตประกันรถยนต์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะก็จะมีรายจ่ายพวกนี้เข้ามานะครับแล้วก็จะมีรายจ่ายในเรื่องของแบบ สิ่งที่มันเสียเปล่านะครับอารมณ์แบบนี้เข้ามา พอมีรายจ่ายเยอะๆนะครับเงินเดือนนี้ยังเป็นเดือนตึงมืออยู่ไงนะพอมันตึงมือเนี่ยนะครับก็ยังมีเหตุว่า อาจจะต้องไปขอยืมหยิบยืมใครนะครับเข้ามานะส่วนใหญ่ก็จะไปยืมคู่ครองนะครับยืมคนสนิทยืมคนใกล้ชิดเนี่ยแหละนะก็ถือว่าก็ยังมาช่วยเหลือนะครับในบางส่วนนะให้กับตัว เมถุนเองนะครับได้อยู่ ทีนี้นะครับ มาพูดถึงตัวช่วยกันบ้างนะครับ ตัวช่วยดีๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้บริหารถูกไหม ตัวช่วยดีๆก็คือบริวารเรานั่นเองนะเหมือนว่าเรามอบหมาย ผลงานอะไรออกไปนะสั่งงานอะไรออกไปเนี่ย เขาก็สามารถนะครับทำให้เราสำเร็จได้นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะเป็นเดือนต้องพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างตัวเรานะครับเมถุนกับทางด้านของกลุ่มบริวารนะครับแล้วเดี๋ยวบริวารเนี่ยนะครับก็จะมาช่วยเหลือเรานะเต็มที่เต็มกำลังแล้วช่วยได้เป็นอย่างดีด้วยนะวิกฤตต่างๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอย่าไปคิดนะว่าเราแบกภาระไว้คนเดียวนะบางทีต้องปล่อยออกไปบ้างนะเอายอมรับไอเดียยอมรับการนำเสนอนะครับ ของไอเดียของบริวารเนี่ยนะครับกลับเข้ามาแล้วเราก็มาปรับเอามาประยุกต์ใช้นะ เอามาสร้างผลงานให้มันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเท่านั้นเองนะก็จะรอดพ้นนะเวลาติดขัดอะไรนะครับ ระหว่างตัวเมถุนเองกับทางด้านของหัวหน้างานนะผู้บริหารนะครับอันนี้เป็นอีกกลุ่มนึงแหละ ก็ต้องตอบว่าเป็นเดือนโดดเดี่ยวเลยนะครับเดือนนี้นะครับยังไม่ใช่เดือน ที่จะโดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะก็ปล่อยก็เขาก็จะปล่อยให้เราแบบลุยงานคนเดียวเต็มที่เต็มกำลังเพื่อทดสอบฝีมือนะแบบนี้ได้นะเพราะเหมือนเขาอยากจะปล่อยแล้วงานนะเพื่อลดภาระปล่อยอะไรออกไป นะเราก็ต้องสู้นะสู้หน่อยนะครับเดือนนี้ มาต่อนะครับเรื่องปัญหาสุขภาพบ้างล่ะนะ กำลังใจเนี่ยนะครับมันก็ท้อแท้อยู่แล้วนะ ปัญหาสุขภาพก็ดันเกิดขึ้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับเมถุนเองนะครับระมัดระวังที่จะเกิดการเจ็บป่วยนะเกิดขึ้น มาบางคนนะครับมีเกณฑ์ไปฉีดวัคซีนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีไปนะเป็นการแก้เคราะห์อะไรต่างๆไปนะแต่ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับถ้าใครมีเกณฑ์ไปฉีดวัคซีน ต้องระมัดระวังแพ้นะในเดือนนี้นะแพ้เยอะหน่อยแล้วก็ดูวิธีป้องกันเอาแล้วกันนะว่าเขาป้องกันกันอย่างไรนะครับ ว่าหมอให้กินอะไรก่อนนะดูแลตัวเองอย่างไรนะครับอย่าเพิ่งประมาทไปนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ถ้าเราดูแลตัวเองดีนะเตรียมตัวให้พร้อมก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจไปนะครับในเรื่องของการไปฉีดวัคซีนนะแต่ปัญหาสุขภาพเนี่ยบางทีเป็นเรื่องอื่นไงก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะระมัดระวังความเจ็บป่วยต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะครับเดือนนี้ถือว่าเป็นในเรื่องของความหงุดหงิดนะหงุดหงิดบางทีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะสักมองเราจะมองว่าศักยภาพตัวเองเอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้แบบนั้นแบบนี้นะมันเป็นที่อารมณ์ดาวนะครับอย่าเพิ่งไปโทษตัวเองว่าไม่มีศักยภาพนะ คือตัวเองนะมีศักยภาพแต่ว่าในเรื่องของมุมดาวเนี่ยนะบางทีมันมีความกดดันจากเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคิดมากไป หลายๆเรื่องพอมันมารวมกันนะเขาเรียกว่ามันเครียดจากความคิดมันเครียดจากการอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้มันสำเร็จแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามหวังไงนะมันก็เลยทำให้เกิดภาวะหงุดหงิดนะทำให้เกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้นได้เดือนนี้จึงเป็นเดือนของการปล่อยวางนะในเรื่องของหลายๆสิ่ง พอมามีเรื่องดีเกิดขึ้นไหม ก็ต้องมีสิครับนะครับมันจะปล่อยอะไรให้เสียหายขนาดนั้นนะดวงชะตา ในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยนะครับในเดือน กุมภาพันธ์เป็นเดือนของความรักด้วยนะ ก็เป็นเดือนของการว่าคนรักเราเนี่ยนะครับก็จะมา รักหวานชื่นนะหวานชื่นมากนะกันดีนะครับพอเขาเห็นเราเครียดเขาเห็นเราทุกข์เขาก็จะมาเหมือนปลอบใจนะมาใกล้ชิด มาให้กำลังใจนะครับในเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์นี่นะ เลยมองว่า เป็นเดือนนะครับของ การตักตวงนะในเรื่องของความสุขในเรื่องของความรักเป็นเดือนที่จะมีคนรักมาให้กำลังใจเป็นเดือนที่ทั้ง คนรอบตัวจะมาให้กำลังใจทั้งนั้นในเรื่องของความสุขของความรักเนี่ยถือว่าบริบูรณ์มากนะในเดือนนี้ใครที่เคย ห่างกันไปนะก็จะกลับมาคุยกันใหม่นะครับแล้วก็จะเหมือนแบบว่าถ่านไฟเก่าก็จะลุกโชนขึ้นมาได้ด้วยนะเดือนนี้นะครับเรื่องของทั้งคนใหม่นะ คนใหม่เนี่ยครับใครยังโสดอยู่นะครับก็เป็นเดือนของความรักเนี่ยที่จะออกดอกนะเริ่มผลิบานนะครับกลับเข้ามามีความสุขให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะดังนั้นเรื่องอื่นๆนะครับอาจจะเป็น ภาวะซบเซานะแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยกลับเบิกบานนะบางคนเนี่ยนะพอใจมันดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสู้ได้ทั้งสิ้น อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ส่งเสริมเกื้อหนุนให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยมีชีวิตรักที่สดชื่น ตลอดทั้งปี 2565 นี้ครับ